สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่วงรายการ iPad Painting วันนี้เราอยู่กับโทมูโทนะคะ เราจะมาสอนการใช้แอป Procreate เทคนิคง่ายๆ หรือเรื่อง basic การใช้พื้นฐานของ Procreate นั่นเอง Procreate คืออะไร Procreate คือแอปสำหรับวาดรูป และสามารถแต่งภาพได้ด้วย งั้นพวกเราไปเรียนรู้พื้นฐานกันเลย Let's go!
เดี๋ยวเราจะสอนพื้นฐานของการใช้ Procreate ก่อนนะคะ นี่ค่ะอ่ะ สิ่งแรกนะคะเราต้องบวกหรือว่าเขาเรียกว่าการเลือกหน้ากระดาษ มันจะมีการ screen size screen size ก็คือขนาดตาม iPad ของเรา Square ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ เอ สี่ ก็ขนาด เอ สี่ ตามมาตรฐาน เราจะเลือก เอ สี่ นี่นะคะ นี่คือหน้ากระดาษ เอ สี่ ถ้าหากว่าเราตั้งเป็นแนวนอน แนวนอนก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ แนวนอน โดยอัตโนมัติ ถึงแม้เราจะบันทึกยังไงมันก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ แนวนอน ถ้าหากว่าเป็นแนวตั้งมันก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ แนวตั้ง อ่า ต่อไปนะคะ เราเลือก brush brush ก็คือปากกาที่เราอยากใช้ ซึ่งปากกาพื้นฐานที่เราใช้เนี่ย ก็จะเป็นปากกา script script เนี่ยมาจากตัว calligraphy ตัวข้างล่างสุดตัวนี้นะคะ ทำไมถึงเลือกตัวนี้บ่อย เพราะว่ามันจะเป็น brush หนึ่งที่มันรู้สึกว่าลื่นสำหรับนี่สำหรับวาดรูป แล้วก็มัน smooth มากๆ มันไม่มีรอยขรุขระเลย อ่า อันนี้จะเป็นเส้นที่ใช้ประจำอยู่ตลอด แล้วก็ไอ้ข้างซ้ายมือเนี่ย มันจะมีตัวปรับนะคะ ไอ้ช่วงข้างบน เดี๋ยวดูนะคะ เผื่อไม่เห็น ช่วงข้างบนเนี่ย มันจะเป็นการปรับขนาด ปรับขนาดดูนะคะ นี่คือขนาดสุดใหญ่ อันนี้คือขนาดเล็ก ส่วนข้างล่าง จะเป็นการปรับ opacity หรือปรับความจางของมัน ดูนะคะ อันนี้คือสีเข้ม พอเราปรับจากข้างล่างก็จะเป็นสีบางหรือสีอ่อน อ่ะ พอเราทับหลายๆรอบมันก็จะแบบเข้มขึ้นเข้มขึ้น ค่ะ ต่อไปนะคะ ที่เราทำกดสองนิ้วไปเมื่อกี้มันคืออะไร เดี๋ยวเรา มันคือการ undo หรือว่า reundo undo ก็คือ อ่ะ เราทำไปปั๊บ เราก็กดสองนิ้ว เพราะว่าเราไม่อยากใช้เส้นนี้ที่เราได้สร้างไป แล้วก็กดปึ้ง ปึ้ง หาย แต่ว่าบางทีเราอาจจะเผลอกดสองนิ้วเลยมากเกินไป อ่ะ สมมุติว่าเราทำวงกลม ทำตาสองดวง ทำปาก แล้วก็เราทำจมูก แล้วมันก็ เอ๊ะ ก็เผลอทำอย่างนี้ เราอยากจะลบมันด้วยการกดสองนิ้ว คือการ undo สิ่งที่เราได้ทำไปเมื่อกี้ แต่ถ้าหากว่าเราเผลอไปกดอีกอันนึง เอ้า แล้วมันหายไปแล้ว เราจะทำยังไงให้มันกลับมาอีกที ก็คือการกดสามนิ้ว คือการ redo จึ๊ก นี่มันก็กลับมา ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึง พื้นฐานต่อมาต่อไปก็คือถ้าหากว่ามีใครเคยสงสัยไหมว่า เวลาเราวาดวงกลมเนี่ยทำไมมันไม่กลมสักที หรือว่าเราวาดเส้นตรงๆเนี่ยทำไมมันไม่ตรงสักที ดูนะคะ มันมีเทคนิคพิเศษของมัน ถ้าหากว่าเราอยากได้วงกลมแบบวงกลมดิกเลย ก็ง่ายๆ แค่กลม ก็เรากดแช่ อ่า มันก็กลม แต่ว่ามันยังกลมไม่สุด แค่เป็นวงรี แต่ถ้าเราอยากให้มันกลมแบบมากๆ แล้วกดหนึ่งนิ้วตรงเนี้ย แต่มือข้างนี้ยังคงแช่อยู่ไว้นะคะ แล้วก็กดตึ๊ก นี่ไง มันยังเป็น วงกลม วงกลมแบบวงกลมเลย แล้วก็ปล่อย เสร็จ ส่วนต่อไปเราอยากได้สี่เหลี่ยม เดี๋ยววาดใหม่นะคะ นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็จะได้ดีขึ้น อ้อ ลืมบอก ตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า layer layer ก็คือเราไว้สำหรับการสร้าง ชิ้นงานเป็นชั้นๆ อย่างเช่นว่าเราต้องการให้ชิ้นงานของเราเนี่ย สร้างเป็น layer ที่แบบ อ่ะ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โอ้ แล้วถ้าหากว่าเราไม่สร้าง layer ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราระบายสีมัน มันก็จะโดนทับประตูลงไป มันจะทำให้งานของเราเนี่ยจะโดนทับ แต่ถ้าหากว่าเราสร้าง layer ให้กับมัน เมื่อกี้นี่คือ layer เดี๋ยวเราวาด เปลี่ยนชื่อก่อน ก็คือ layer นี้ก็คือ layer บ้าน เราวาดบ้าน ส่วนอันนี้ layer สี สีบ้าน rename สี บ้าน ฮะ แล้วก็เราก็กดแช่แล้วก็ลากขึ้น ลองดูนะคะ บ้านของเราอยู่ข้างบน แล้วก็สิ่งที่เราอยากให้มันอยู่ข้างล่างอ่ะ คือสีของบ้าน เรามาลองทากัน ดูนะคะ มันไม่โดนทับแล้วค่ะ ประตูกับหน้าต่าง แน่นอนค่ะ แต่อันนี้ เมื่อกี้เราได้ระบายแบบนี้ไปใช่ไหมคะ มันรู้สึกว่าเสียเวลา จะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าระบายสีลงให้มากที่สุด เราวาดตามขอบของบ้าน แล้วก็อย่าให้เส้นขาดเด็ดขาดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ลากสีจากตรงนี้ นี่ มุมขวาบน เราลากสีจากก็กดลากมาข้างล่าง นี่มันก็เต็มแล้ว ต่อไปเราก็อยากได้ หลังคาสีแดง หลังคาสีแดง วิธีการเลือกสีก็คือกดที่สี เราอยากได้สีอะไรก็คือ มีเลือกสีมากมายแล้วเราก็ปรับตามที่เราอยากได้เลยนะคะ นี่คือสีแดง เราอยากได้สีแดงนะคะ แล้วก็ วาดขอบตาม นัดของหลังคาบ้านของเรา จากนั้นเราก็ลากสีเข้าไป ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เราสอนแค่เบื้องต้นนะคะ
ส่วนวิธีการเซฟรูปภาพนั้นเราไปที่การตั้งค่าหรือรูปภาพไขควง แล้วกดเซฟที่ JPEG และก็เซฟที่ Image เพียงแค่นี้รูปภาพของคุณก็อยู่ในเครื่องแล้ว เป็นไงกันบ้างคะ กับพื้นฐานง่ายๆของแอป Procreate ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็พบกันอีกกับโทโมโททุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรง